โอเคขอบคุณมาก สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับโอรานทรัคครับ ก็วันนี้มาลงท่อฮะ วันนี้ มีคนมาด้วยครับผม มีผู้ติดตามครับไม่ได้มาคนเดียวครับวันนี้ <laughs> ก็สบายไปนะครับ นะ โทร ติ้งๆมาเนี่ย นะครับ ก็ลงของครับ ข้างล่างก็ปลดเองครับ ข้างบนก็ให้คน คล้องให้ครับผม <laughs> ใช้เป็นสเตย์นะครับ ลง2ท่อนะครับ พร้อมกัน เป็นท่อ100นะครับ ก็วันนี้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาครับ ลืม โอ้พลาดได้ไงนะครับผม <laughs> นี่ครับ ก็ให้คนคล้องให้อยู่ข้างบนครับ เอาปอปลามาก็ได้ลงอันเดียวครับ นอกจากจะทำ ปอปลาใหม่ครับทำให้ ลงได้สองอันนะครับ ก็ใช้สเตย์ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยทำ ปอปลาใหม่นะครับ โอเคครับ ลงของเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็ วันนี้ฝนไม่ตกครับ ถ้าฝนตกก็น่าจะ เข้าไม่ได้นะครับ <laughs> ก็ลำบากครับ นี่ครับ ก็ เป็นแดดเปรี้ยงๆเลยนะครับ ดูเมฆนะครับ ลงของเสร็จแล้วนะครับ ก็ลืมขาตั้งกล้องมานะครับ มีแต่อุปสรรคนะครับ <laughs> ก็พลาดเองนะครับผม ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเอา <laughs> ให้เขากวน ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องโอรันทรัคนะครับ ก็ยังมีอีกหลายตอนนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างที่จะ มานำเสนอให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดตอนใหม่ๆครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ